โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเป็นเจ้าภาพจัดทอดกฐินสามัคคีวัดกิโลสิบกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะมีนางฟ้านางรำแห่แหนรอบพระอุโบสถอย่างสวยงามค่ะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเป็นเจ้าภาพจัดงานทอดกฐินสามัคคีณวัดราชสามัคคีหรือว่าวัดกิโลสิบตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวชและศาสนสถานต่างๆภายในวัดเมื่อวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะโดยมีพลเรือตรีกิตติศักดิ์สายนุชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือพลเรือตรีหญิงนงลักษณ์สิงหโกวินผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการกำลังพลของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และคุณสุพิสิทธิ์คุณพันธิตยาวิสรุตธำรงกุลจากโรงแรมสวอนเลคประธานกรรมการบริษัทศรีชุมพลเป็นประธานร่วมมีพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้เป็นจำนวนมากเพื่อนำจตุปัจจัยถวายแด่พระครูปลัดสุนทรวัฒน์หรือพระอาจารย์ฟุ้งเจ้าอาวาสวัดราชสามัคคีกิโลสิบทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีการทำบุญทอดกฐินและเป็นการปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้เหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนเกิดความรักความหวงแหนในวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามในการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนาซึ่งงานบุญกฐินในปีนี้มียอดจตุปัจจัยถวายวัดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นกว่าหนึ่งล้านบาทซึ่งเป็นยอดอย่างไม่เป็นทางการนะคะงานในวันนี้นอกจากจะมีผู้ใจบุญแล้วทางโรงพยาบาลสัตหีบกิโลสิบร่วมกับอาสาสมัครพลูตาหลวงออกมาให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนควบคู่ไปกับผู้ใจบุญนำอาหารคาวหวานและเครื่องดื่มมาร่วมออกโรงทานกว่า แปดสิบ ร้านค้านะคะเรียกว่าอิ่มบุญและอิ่มท้องไปตามๆกันค่ะกับผู้ที่มาร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดราชสามัคคีหรือว่าวัดกิโลสิบในวันนี้
อ่ะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับวันนี้เรามาบุญใหญ่เป็นบุญกฐินนะครับแล้วมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะฝนโปรยปลายเล็กน้อย เหมือนนางฟ้านางสวรรค์ทุกคนเลย
นิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน